โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาเมื่อกี้เลยนะครับผมจำนวน สามสิบ บาทนะครับในส่วนของการถอนเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเพียงแค่หนึ่งวันนะครับเงินก็เข้ากระเป๋า True Money Wallet มาเลยนะครับได้เงินจริงแน่นอนเนาะใครสนใจนะครับอยากจะมีเงินเข้า True Money Wallet ฟรีๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้นะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับที่เราได้ถอนไปเมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นแนวทางในการหาเงินฟรี True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับก็เพียงแค่หนึ่งวันนะครับเงินก็เข้ากระเป๋า True Money Wallet มาเลยนะครับจำนวนที่ผมถอนไปเนี่ยถอนไปที่ สามสิบ บาทนะก็นี่เลยนะครับได้รับวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับเวลาก็ประมาณ สามทุ่มห้าสิบหก นะครับเงินก็ได้เข้ามาที่ สามสิบ บาททำฟรีได้เงินจริงแน่นอนเนาะส่วนใครที่สนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการถอนเงินไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับผม Bling News นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวแล้วก็เป็นแอปใหม่นะครับที่ผมได้รีวิวไปเนาะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับชื่อแอปผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับเล่นได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็รีบไปดาวน์โหลดมาเล่นนะครับทำก่อนได้เงินก่อนแน่นอนนะครับจำนวนเงินถอนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ สิบ บาทนะครับสามสิบ บาทนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็น หนึ่งร้อย หรือว่า สองร้อยเนาะสูงสุดที่ ห้าร้อย บาทในการถอนเงินนะครับซึ่งผมทดลองถอนที่ สามสิบ บาทนะครับถอนไปเมื่อวานนี้นะครับผมในวันที่สองนะครับผมได้รับเงินวันที่สามนะตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้หลักฐานขวามือเลยนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนนะครับสำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสามารถไปดูได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมแอปนี้เล่นได้แค่ Android นะในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS ไม่สามารถใช้งานแอปนี้ได้นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใส่รหัสเชิญด้านซ้ายมือด้วยนะครับผมต่อไปนะครับให้เรากดมาที่เมนูหารายได้นะครับผมเมนูที่สองตรงกลางหน้าจอเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนนะครับกดคำว่า go เข้าไปนะจากนั้นนะครับผมให้เราใส่ ไอ ดี คำเชิญของใครก็ได้นะครับใส่เพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นอีก ห้าพัน คะแนนถือว่าได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ลองมาใส่ดูได้นะครับของผมเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองหกสาม นะครับก็ฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินของแอปนี้กันนะครับต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีรายได้เข้าที่ True Money Wallet นะครับผมแอปนี้นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับแล้วก็ทำภารกิจต่างๆนะครับผมในส่วนของหน้าหลักนะครับก็จะมีเหรียญทองนะครับเราสามารถกดรับได้เลยนะครับผมตรงนี้กดรับได้เลยนะครับกดรับได้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะครับการรับคะแนนตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากรับเพิ่มขึ้นนะครับก็เพียงแค่ กดรางวัลคูณสองนะครับหรือว่าสองเท่านั่นเองนะครับจะเป็นการดู ad โฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนั่นเองนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับตามนี้นะนะครับกดรับได้เลยนะซึ่งผมจะรับแค่ครั้งเดียวนะผมจะไม่ดูนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดดูต่อได้เลยนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนคูณสองนะครับอันนี้คือแนวทางการเล่นนะนะครับผมก็กดรับให้หมดเลยนะครับผมไม่ยากนะครับแอปนี้เล่นง่ายต่อไปนะครับวิธีการอ่านข่าวนะครับผมจะอ่านข่าวได้อย่างไรก็คือในส่วนของหัวข้อนะครับด้านบนมีหัวข้อให้เราดูว่าเราเนี่ยจะอ่านเกี่ยวกับข่าวแบบไหนประเภทไหนนะครับเราก็เลือกได้เลยเนาะเศรษฐกิจบันเทิงอะไรประมาณนี้นะครับผมการเมืองกีฬานะครับสุขภาพความงามหรือว่ากฎหมายเทคโนโลยีนะครับก็มีเยอะนะครับผมรถยนต์เนาะแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับผมจะกดโหมดท่องเที่ยวแล้วกันนะครับหัวข้อท่องเที่ยวนะแล้วก็ผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยสังเกตด้านขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นตัวนะครับนับคะแนนให้เรานะเราก็แค่เลื่อนแบบนี้นะครับผมเลื่อนอ่านข่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าขีดนะครับมันจะเต็มวงกลมนะครับหรือว่าเต็มรูปดาวนั่นเองนะครับพอมันเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะบวกคะแนนให้เราทันทีนะผมได้รับมาที่แปดสิบเจ็ดคะแนนนะครับเราจะอ่านต่อเลยก็ได้นะครับเพียงแค่เราเลื่อนแค่นี้นะครับผมเลื่อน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 ไปนะครับเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะได้รับคะแนนนะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะเราจะเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้หรือว่าจะอ่านข่าวเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่เราเลื่อนแค่นี้เองนะครับผมเลื่อนเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ละครั้งเนี่ยมันจะได้รับคะแนนไม่เท่ากันนะทุกคนมันจะได้รับคะแนนไม่เท่ากันนะเราก็เลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับไม่ยากนะครับเล่นง่ายมากนะครับอันนี้ผมรอดูว่าผมจะได้รับกี่คะแนนนี่ได้รับมาที่เก้าสิบสองนะครับครั้งแรกได้มาแปดสิบเจ็ดนะอันนี้ได้รับมาอีกเก้าสิบสองนะครับวิธีการเล่นประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆลองเล่นดูนะต่อไปเป็นในส่วนของด้านบนตรงนี้ผมลืมบอกไปนะครับตรงนี้จะมีหีบนะครับให้เรากดรับในส่วนของคะแนนเพิ่มนะตรงหีบตรงนี้นะครับผมรับคะแนนอยู่ที่แปดสิบสี่คะแนนนะครับผมถ้าเราอยากรับเพิ่มก็กดคูณสองได้เลยนะครับเหลือเวลาอีกแค่สามนาทีถึงเราจะทำการกดต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดได้ทุกสามนาทีนั่นเองนะครับตรงรูปนิ้วนะครับตรงนี้จะเป็นการแนะนำให้เรากดเช็คอินรายวันนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราเช็คอินทุกวันต่อเนื่องตามที่เราเข้าใช้งานของแอปนะครับเราจะได้รับคะแนนสูงสุดถึง สามหมื่น กว่าคะแนนเลยถือว่าเยอะมากๆนะครับสังเกตตรงนี้กล่องของขวัญนะครับในแต่ละวันนะครับผมตามที่มันขึ้นมาให้เนาะกล่องแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนกล่องที่สอง สองพัน กล่องที่สาม สี่พัน กล่องที่สี่ สามหมื่น คะแนนเลยถือว่าเยอะมากๆนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูกดเช็คอินนะครับผมอันนี้ผมได้รับมาอีก หนึ่งพัน คะแนนนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมเช็คอินต่อเนื่องมาแล้วนะครับผมสามวันนะครับอ่าในวิธีการเช็คอินนะครับต่อไปด้านล่างเมนูที่สองนะครับหารายได้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับในส่วนของตัวแอปนะครับก็มีการรับชมวิดีโอโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับทั้งหมดห้าครั้งรับไปเลยห้าร้อยคะแนนบวกอีกสามเพชรนะครับอ่านข่าวเพื่อรับเหรียญนะครับทั้งหมดสิบครั้งเนาะเมื่อกี้ผมอ่านไปสองรอบนะครับผมถอนเงินสำเร็จนะครับเมื่อกี้ผมถอนไปสำเร็จแล้วหนึ่งครั้งกด reward ตรงนี้เลยนะครับอ่ากดเข้าไปได้รับมาอีกหนึ่งร้อยคะแนนนะครับจากการทำเงินฟรีนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมก็ ใส่รหัส ไอ ดี คำเชิญเนาะรับ ห้าพัน คะแนนนะครับหมุนวงล้อนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปนะจากนั้นเราก็ทำการหมุนวงล้อตรงนี้ให้ครบสิบครั้งนะครับเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ต่อไปเปิดหีบสมบัติสิบครั้งนะครับเป็นการดูโฆษณานะครับทุกๆสามนาทีสิบครั้งก็สามสิบนาทีนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ Open นะครับผมเมื่อครบนะครับต่อไปก็ด้านล่างอันสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบการเชิญเพื่อนนะครับถ้าใครอยากจะรับเงินวันละห้าร้อยต่อวันนะครับคุณจะต้องสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองถ้าคุณไม่เชิญเพื่อนโอกาสที่คุณจะได้เงินห้าร้อยเนี่ยมันก็จะนานมากๆกว่าจะได้เงินห้าร้อยบาทนะครับผมถ้าเราทำเองโดยที่ไม่เชิญเพื่อนเลยก็อาจจะนานมากนะครับกว่าจะได้เงินห้าร้อยเนาะเราจะต้องไปเชิญเพื่อนเพิ่มเติมนะครับถึงเราจะได้รับเงินห้าร้อยบาทนะครับผมการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ดูตรงนี้นะครับมีคำว่าชวนทันทีชวนทันทีปุ๊บแล้วเราก็กดคัดลอกตรงนี้นำข้อความตรงนี้เนี่ยไปโพสต์หน้า Facebook ส่วนตัวก็ได้ตามเพจของเราก็ได้หรือว่าตามกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งมันมีหลายกลุ่มมากๆนะครับลองไปโพสต์ดูได้เลยนะครับผมซึ่งมันไม่ได้จำกัดนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเราด้วยเนาะว่าเราเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนต่อนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงินนะครับว่าต้องถอนตรงไหนอย่างไรเนาะก็กดมาที่ของฉันนะครับแล้วก็กดตรงคะแนนของเราเลยที่เรามีคะแนนอยู่นะครับกดเข้าไปนะครับตอนนี้เนี่ยผมมี ห้าแสนเก้าพัน คะแนนนะครับผมก็เป็นเงินอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับอยู่ที่สิบบาทนะครับผมคุณจะต้องมีคะแนนเหรียญทองเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น คะแนนนะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยเพชรในการถอนเงินนะถอนเงินสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ห้าล้านคะแนน หนึ่งพันสองร้อย เพชรในการถอนเนาะกฎกติกาการถอนเงินนะครับก็ควรที่จะอ่านนิดนึงนะครับในส่วนของแอปนี้เนาะวิธีการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับแล้วก็กดถอนเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับผมเขาจะให้เรานะครับใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนั่นเองนะครับผมอ่ะตรงนี้เราก็สามารถกรอกแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินที่ผมได้รับมาครั้งล่าสุดจากการถอนเงินของแอปนี้นั่นเองทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนเนาะใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นดูได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ